สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คนรักโน่ณิทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะแทนความคิดถึงนะคะ พาชมความน่ารักนะคะของน้องณิชานะคะแล้วก็ความน่ารักของพี่โตโน่เนาะผู้ดีอังกฤษค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
อุ้ยกลัวกลัว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เหรอ
ใบอะไร
ไม่รู้อ่ะ กูก็สั่งมางั้นแหละ มีอะไรก็กินไป
อันนี้คือเรากินได้เหรอ
กินได้เลยทานเลยนะ มันจะไม่ค่อยเหมือนข้าวเหนียวโรยเกลือนะมันจะเป็น
ทำไมเราต้องใส่อันนี้ด้วย
เอ้าผู้ดีอังกฤษ เป็นธรรมเนียม ถ่ายอะถ่ายอะไร ถ่ายผู้ดีอังกฤษเหรอ
ทั้งร้านมีเราเป็นผู้ดีสองคนเนี่ยนะ
คนอื่นเขาไม่เห็นทำกันเลยอะ
เออเขาไม่เห็นทำหรอก
คนอื่นเขาไม่รู้ธรรมเนียม
โอ้ยหนักแล้ว หนักแล้ว
ธรรมดาครับโตกันที่ลอนดอนครับอืมเอ๊ะมันอยู่เมืองอะไรนะเกินตอนนั้น
L มันอยู่ L A อะไร เอ้ย L M
แอลเอ ไม่ได้อยู่ในอังกฤษ จบแล้วตัดคลิปนี้
ยัง